قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบ กับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ท่าน อิหม่าม นะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้กล่าวไว้ ในชะเราะห์ของหะดีษต้นเนี้ย ต้นไหนล่ะ ที่ท่านอิบนุอุมัร ที่ท่านนบีได้บอกไว้ กุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบ เอาอาบิรซาบีล จงมีชีวิตในดุนยาเหมือนกับคนแปลกหน้าและเหมือนกับคนเดินทาง ท่าน อิหม่ามนะวะวีได้ให้ชะเราะห์คำอธิบายหะดีษต้นนี้ไว้ว่า มะนาของมันก็คือ ลาตัรกะนุอิลัดดุนยา วะลายัตตะคีซุฮาวะตอนัน คือตัรกะนุ ท่านอย่าได้อิงกับดุนยานี้ นะและอย่าได้ยึดเอามันเป็นที่ที่จะอยู่กันตลอดไป อย่าไปติดยึดกับมัน และ อย่าได้พูดกับตัวท่านเองว่า จะอยู่กับมันตลอดไปเลยดุนยานี้ นี่คือท่านอิหมัมนะวะวีได้พูดไว้สวยมาก วะลัลอิตินาอิบิ และอย่าไปเอาใจใส่อะไรกับมันให้มากนัก คือสรุปง่ายๆเลยผมสรุปเอง ดุนยา ให้มันอยู่แค่ร่างของเรา เวลาได้มาจะได้แบ่งให้เจ้าของของเขาคืออัลลอฮ์เจ้าของสิ่งนั้นแบ่งให้อัลลอฮ์คืออะไร ก็บริจาคไปตามที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอาน ช่วยเหลือโรงเรียนช่วยเหลือเด็กกำพร้าเหมือนกับโรงเรียนของ ที่ของ New TM ได้สร้างไว้แล้วก็เด็กทั้งหมดมาเรียนฟรีครับพี่น้อง เลี้ยงฟรีอะไรฟรีทั้งหมดเลยค่าเทอมก็ไม่มีเนี่ย เวลาเรา ไม่คิดที่จะอยู่ดุนยา เอามันเป็นที่อยู่ตลอดไปเนี่ย เราก็จะได้ริซกีมาก็หมดไปในเรื่องของอาคิเราะห์นั่นแหละ นะ คือเอาง่ายๆให้ดุนยาเนี่ยอยู่เพียงภายร่างกายข้างนอกของเรา แต่ข้างใน มันติดยึดกับอาคิเราะห์เอาไว้ นั่นแหละครับ แจ๋วเลย นะ วะลาตะตะอัลลักุมินฮา วะลาตะตะอัลลักมินฮา และ อย่าไปโยงใยสัมพันธ์กับมันให้มากนักดุนยา อิลลาบิมายะตะอัลลักุบิฮิลกอรีบ นอกเสียจากว่ามีความสัมพันธ์กับมันให้เหมือนกับคนแปลกหน้า อย่างผมมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็กลับแล้ว ผมไปใต้ผมก็กลับแล้วเดี๋ยวผมไปเหนือผมก็กลับแล้วให้อยู่กับเขาอย่างนั้น นะ ฟีกอยริวะตอนีฮี มาอยู่เก็บเสบียงแล้วก็รีบไป ฉะนั้น วะฮากะซา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย ยัมบากีลิตอลิมิดดุนยาอายะอุดดะนัฟซะฮูฟีอาซิดุนจากัลกอรีฟีดาริลกุรบะ ก็ เป็นความสมควรสำหรับบุคคลที่ จะแสวงหาอาคิเราะห์นั้นการที่เขาจะต้องเตรียมตัวในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยานี้ให้รีบทำงานเหมือนกับคนแปลกหน้าและกลับไป บ้าน ของเราในอาคิเราะห์ ยันตะซิรุยันซุรุฟีมายัมฟฮูฟีอาคิเราะติฮีและก็ พินิจพิจารณาในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเราในอาคิเราะห์ ก็เอาอะไรอ่ะ ที่จิตติดตัวไปอ่ะ ที่นบีบอกว่า คนคนหนึ่งถึงอายันเนี่ย จะมีผู้ส่ง ผู้ติดตามสามอย่างด้วยกัน นะติดตามไปเลยหนึ่ง ทรัพย์สมบัติที่ดินไร่นาสาโททรัพย์สมบัติทุกอย่าง สองครอบครัว สามผลงาน เนี่ยเวลาเราอ่านหะดีษหรืออ่านภาษาอาหรับไม่ได้ก็ดูภาษาไทยเขาจะมีบอกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่กุรอานก็เหมือนกัน เขาก็มีเป็นวรรคๆเราก็อ่านเรื่อยมา ทีนี้ เวลาเรารู้ความหมายปั๊บ พี่น้องครับ เราก็ เลือกเอาสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเรา เรื่องบริจาคเรื่องซอดาเกาะห์ด้วยทรัพย์ที่ฮาลาลอาชีพที่ฮาลาล แล้วก็สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรานำมาปฏิบัติ เพราะอื่นที่ไม่ใช่ซิรอตันมุสตะกีมที่รอซูลบอกเอาไว้เนี่ย อัลลอฮ์ไม่รับพิจารณา จะเป็นอิชิกุโบจะเป็นอะไรต่อมีอะไรที่ท่านทำกันหลังจากละหมาดมายัดแล้วนี่อีกเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่รู้อะไรต่ออะไรเละเทะไปหมดพี่น้อง แล้วก็ เมื่อไม่มีในสุนนะของท่านรอซูลเนี่ย อัลลอฮ์จะรับหรือ ก็อัลลอฮ์บอกกับนบีเอาไว้อะพี่น้อง ผม เพิ่งจะรู้ว่าท่านไม่เคยดูความหมายอัลกุรอานท่านจึงทำชิริกทำบิดอาได้ แต่ท่านอ่านและดูความหมายนี้ท่านทำไม่ได้ ก็อัลลอฮ์บอกกุลมุฮัมมัดจงกล่าว อิงกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ ถ้าพวกท่านทั้งหลาย รักอัลลอฮ์ ฟัตตบิอูนีจงตามฉันคือตามนบีมุฮัมมัด ยุฮบิบกุมุลลอฮ์และอัลลอฮ์จะรักแก อัลลอฮ์จะรักท่าน ก็ผมสรุปเลยว่าบุคคลที่ทำชิริกได้ทำบิดาได้ นะคือคนที่อ่านกุรอานแล้วไม่ดูความหมาย พี่น้อง ถ้าคนรู้แล้วล่ะอ่านกุรอานแล้วไม่ซึมซับไอ้สิ่งที่ อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ ท่านโดนหนักนะครับ ท่านโดนหนักนะครับเพราะหลอกเขาอะ สิ่งที่ไม่ใช่กีตาบุลลอฮ์และสุนนะห์และการกระทำของคุลฟาอิรอซิดีนนั่นคือหลอกทั้งหมด พี่น้องที่ไม่รู้ฟังและคิดด้วย อย่าให้คนรู้มาหลอกท่านให้เขาหลอกตัวเขาเองเหมือนกับไซตอนพอแล้วพี่น้องเหมือนกับยะฮูดนะซอรอมันพูดไว้พอแล้ว นะครับ ฉะนั้น ฟายะรุสุอะลัยฮิ และเขาก็ละโมบ ไอ้เรื่องอย่างนั้น วะยันซุรุฟีมายัส กิลูฮูอานินอันอาคิเราะติฮิวะยะซุดดุฮูอันฮาฟะยับตะอิดุอันฮุ ให้อยู่ดุนยาเหมือนกับคนแปลกเก็บเสบียงรีบเก็บแล้วก็ไป และอย่าให้ดุนยานั้นทำให้ท่านยุ่งจนกระทั่งลืมเรื่องราวของอาคิเราะห์ และมันก็จะปิดทางของเราในการที่จะเดินไปสู่ซิรอฏอนมุสตะกีม วะกอดอัรรฟะไซคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์อัซซุฮด แน่นอนเหลือเกิน ท่านไซคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์เมตตา ได้เข้าใจของคำว่าซุฮดุคำว่ามักน้อยคืออะไร พี่น้องฟังให้ดีนะ คำว่ามักน้อยคืออัซซุฮดุลมัสรุอะ เดี๋ยวไปแปลว่าไอ้คำว่ามักน้อยคือแต่งตัวแบบเสื้อขาดขาดเก่าๆเดินรองเท้าเก่าๆหรือว่าเดินไม่มีรองเท้าทำเป็นวารอ ฟังให้ดีนะนั่นท่านเข้าใจเองไอ้คำว่ามักน้อยแต่ตามหลักสระของคำว่ามักน้อยพี่น้องฟังให้ดี อัซซุฮดุ อัซซุฮดุลมัสรุอะ ไอ้คำว่ามักน้อยตามกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดคืออะไร ที่อุลามะเขาจะพูดต่อไปเนี่ย ฮุวะ ตัรกุ ฮุวะตัรกุกุลลิชัยอิน คือ ทิ้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ลายัมฟะอูฟีดารุลอาคิเราะห์ที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์นั่นแหละคือคำว่ามักน้อยในดุนยาครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.